คลิปนี้จะมาพูดกันถึง เรื่องการแนะนำวิธีการสมัครเว็บขายภาพออนไลน์เว็บหนึ่งนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็ถือว่าเป็นเว็บอันดับต้นๆเลยนะครับ อาจจะเรียกว่าเป็น เว็บ อันดับ 1 อันดับ 2 แล้วแต่ว่าสำนักไหนจะจัดนะครับ คือในสมัยก่อนเนี่ยเมื่อย้อนหลังไปสักประมาณสัก 2-3 ปี 4-5 ปีก่อนเนี่ยนะครับ เวลาจัดอันดับ เว็บต่างๆ เว็บขายภาพออนไลน์เนี่ย Shutterstock มักจะมาเป็นอันดับหนึ่งแบบนำโด่งมาเลยนะครับนำโด่งเว็บอื่นมาเลย แต่ว่าถ้าณเวลานี้นะครับณพศนี้คือประมาณสักช่วง ปลายปี 2020 นะครับ ก็จะเริ่มมีการจัดอันดับ การสำรวจบางครั้งที่ ผลการสำรวจออกมาเนี่ย เว็บ Shutterstock กับเว็บเนี้ยคือ Adobe Stock เนี่ย จะมีผลการจัดอันดับ ผลการสำรวจออกมาแบบสูสีกัน นะครับ บางครั้ง บางผลการสำรวจนะครับ เว็บ Adobe Stock นำหน้าเว็บ Shutterstock ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นโดยที่มันเป็นเว็บที่เรียกว่ามาแรงมากนะครับด้วยความที่มีเป็นเว็บที่มี backup ดีครับ ก็คือเจ้าของเว็บเนี้ยก็คือเว็บ Adobe ซึ่งเป็นเจ้าของ Lightroom กับ Photoshop พร้อมพวกโปรแกรม Illustrator กับโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายมหาศาลนี่นะครับ เป็นเจ้าของซึ่งก็ไป take over มาจากเว็บเก่าชื่อเว็บ Fotolia นะครับ แล้วก็นำมาแต่งหน้าทาปากใหม่ปรับปรุงโน่นปรับปรุงนี่นะครับ แล้วก็นำไป รวมระบบเข้าบางส่วนเข้ากับโปรแกรมของเว็บ ของ Adobe เองนะครับ อย่างเช่น Shutterstock อะไรอย่างงี้ เอ้ยโทษ <laughs> โทษนะครับ เช่น โปรแกรม Photoshop เมื่อรวมกันกับ Photoshop นะครับ ก็จะทำให้ลูกค้ากลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ ซื้อภาพจากเว็บ Adobe Stock ได้ง่ายขึ้น รวมทั้ง การตลาดอื่นๆนะครับทำให้ Adobe Stock เป็นเว็บที่มาแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นณพศนี้ สำหรับใครที่เริ่มขายภาพสต็อกนะครับ ทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอนะครับ แนะนำว่า ให้ขายควบคู่ไปกับ Shutterstock เลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย เมื่อก่อนเนี้ยแนะนำว่าถ้าคนที่มีเวลาน้อยก็อาจจะ ให้ส่ง Shutterstock ที่เดียวก่อน ต่อมาเมื่อว่างๆก็ไปส่งที่เว็บอื่น แต่ปัจจุบันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เวลาเราส่งภาพเนี่ย สองเว็บแรกที่เราควรจะส่งพร้อมๆกันเรามีคอนเทนต์เท่าไหร่ก็ พยายามส่งทั้ง 2 เว็บนี้เลยก็คือ Adobe Stock กับ เว็บ Shutterstock นี่นะครับ ส่งไปด้วยกันแล้วก็ค่อยมาวัดผลเอาว่า ไอ้คอนเทนต์ประเภทของเราเนี่ยมันเหมาะสำหรับเว็บไหนมากกว่านะครับพอขายไปสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มเห็นแนวทางเองนะครับว่าคอนเทนต์แบบไหนที่มันขายได้ที่เว็บไหนมากกว่า แล้วเราค่อยเลือกให้ความสำคัญเอาทีหลังนะครับอันนี้เรามาดูวิธีการสมัครก่อนนะครับ สมัครไม่ยากครับของ Adobe Stock เป็นเว็บที่สมัครง่ายมากๆเว็บหนึ่งนะครับ อันดับแรกนะครับคือให้เข้าไปที่ www Adobe Stock ซึ่งลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างของวิดีโอที่ YouTube ที่เราดูอยู่นะ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิกลิงก์เข้าไปเลยก็ได้ครับ พอคลิกลิงก์เข้าไปเนี่ย มันก็จะเข้าไปเจอหน้าประมาณนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มคำว่าเริ่มต้นใช้งานนะครับ เราก็คลิกคำว่าเริ่มต้นใช้งานเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปที่เริ่มต้นใช้งาน เราก็จะเห็นคำว่า create an account นะครับ ก็ให้เรากรอกอีเมลของเราครับลงไปนะครับ ที่เราจะใช้ในการสมัครอีเมลอันนี้นะครับ ก็จะใช้อีเมลเดียวกับที่เราสมัครเว็บอื่นๆ อย่างเช่น Shutterstock หรือเว็บอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถใช้ซ้ำได้ ผมเองเวลาสมัคร Account ต่างๆ ผมก็ใช้แทบจะใช้อีเมลเดียวทั้งหมดทุกเว็บเลยนะครับ ก็ทุกอย่างก็มารวมกันแล้วก็ค้นหาง่ายดีนะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อครับ ใส่ชื่อใส่นามสกุลนะครับ อันนี้แนะนำว่าต้องพิมพ์ให้ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ หรือเอกสารการเสียภาษีของเรานะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเรากรอกเอกสารภาษีทีหลังนะครับ ดูตัวสะกดอะไรให้ดีหลายๆคนก็เวลาสมัครมักจะเผลอพิมพ์แบบไม่ตรงกับชื่อตัวเองไป อาจจะตกอาจจะเกินมาอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะมาวุ่นวายในการแก้ทีหลังได้ แล้วก็ password ก็ตั้งตามที่เราอยากจะตั้งนะครับ เอาที่จำง่ายแล้วใส่วันเดือนปีเกิดลงไปนะครับ ใส่ประเทศ จากนั้นก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงที่ติดต่อทางอีเมลอะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกคำว่า create account ได้เลยครับ พอ create account ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเอานี่หน้าเดียวกันนะครับ โทษทีอ่ะก็ create account ปุ๊บ พอ create account เสร็จ มันก็จะบอกอย่างนี้นะครับ บอกว่าส่งอีเมลยืนยันไปที่อีเมลที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ เราก็ตามเข้าไปดูที่อีเมลที่เรากรอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีอีเมลมาจาก Adobe Stock 1 ฉบับนะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูนะครับ มันก็จะขึ้นหน้ามาอย่างนี้ มันก็จะมีลิงก์1ลิงก์นะครับ เราก็คลิกที่ลิงก์นี้นะครับ เป็นลิงก์ confirm อีเมลของเรานะครับ ถ้าเราไม่คลิกลิงก์นี้การสมัครก็จะไม่สมบูรณ์ พอเราคลิกปั๊บเนี่ยระบบเนี่ยคลิกตรงนี้นะฮะ ระบบมันก็จะนำเข้ามาสู่หน้านี้ของในเว็บ Adobe Stock เลยนะครับ เราก็มันเป็นข้อตกลงทั่วๆไปนะครับ เราก็คลิก accept แล้วก็ continue ไปเลยนะครับ พอคลิก accept continue ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาบอกว่าโอเค เราverify อีเมลเรียบร้อยนะครับ จบขั้นตอนนั้น 1 ขั้นตอนนะครับ แล้วก็คลิก here to continue พอคลิก here to continue เสร็จ เราก็จะเจอหน้าที่มีช่องให้เราอัปโหลดภาพชุดแรกของเรานะครับ เราก็คลิกตรงนี้ไปเลยนะครับเนี่ยคลิกเรียบร้อย เราก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปเลือกรูปที่เราเก็บเอาไว้ในเครื่องของเรา หรือจะใช้วิธีการลากมาวางเหมือนกับเราส่งภาพทั่วๆไปนะครับ ลากมาใส่ตรงนี้ก็ย่อมได้นะครับ แล้วมันก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ตามปกติเลยนะครับ พออัปโหลดเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ refresh หน้าจอ 1 ครั้งนะครับ จริงๆไม่ต้อง refresh มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ มันจะขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆ สมมติเราดาวน์โหลด เราอัปโหลดไป 10 ภาพมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ รอจนกระทั่งมันอัปโหลดหมดครบทุกภาพนะครับ เราก็เริ่มมาจัดการ ทำการ submit ภาพของเรานะครับ submit ก็คือส่งขั้นสุดท้ายเพื่อให้ตรวจ คือตอนที่เข้ามันมาอยู่ตรงนี้มันยังไม่เรียกว่า submit มันแค่เป็นการอัปโหลดเข้ามาพักเอาไว้ก่อนนะครับ สมมุติว่าเราจะทำการ submit ภาพนี้นะครับ เราจะก็คลิกลงไป ถ้าเราได้ฝัง keyword แล้วก็ฝังคำอธิบายภาพเอาไว้ตั้งแต่เราแต่งภาพ ซึ่งผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งที่สอนเรื่องการสมัครหรือสอนเรื่องการแต่งภาพก็จะแนะนำว่าให้ฝังคำอธิบายภาพพร้อมทั้ง keyword ไว้ให้เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ขั้นตอนการแต่งภาพนะครับ ซึ่งอาจจะฝังด้วย Lightroom หรืออาจจะฝังด้วย Camera Raw หรืออาจจะฝังด้วยโปรแกรมอื่นๆ อะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้แต่ว่าแนะนำว่าให้ทำให้เสร็จฝังให้จบไปตั้งแต่ครั้งแรกที่แต่งรูปนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปส่งเอารูปเดียวกันเนี้ยไปส่งหลายๆเว็บมันก็จะง่ายนะครับ ไม่ต้องไป นั่งกรอกทีละเว็บทีละเว็บนะครับ เสียเวลาเปล่าๆแบบนี้ดีกว่า อันนี้จะเห็นได้ว่าอย่างของผมเองเนี่ยผมฝังไว้เรียบร้อยแล้ว พอเข้ามาถึงปั๊บเนี่ยมันก็จะดึงมาเลย Metadata จะถูกดึงมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็แค่ จัดทำสองสามอย่างนะครับ อย่างใน Adobe Stock มันจะมีข้อดีอยู่อันนึงก็คือมันจะเลือก หมวดหมู่มาให้เรียบร้อยเลยครับ หมวดหมู่เนี่ยมันเลือกค่อนข้างตรงมากนะครับ น้อยครั้งที่จะผิดมันจะวิเคราะห์ดีมากเลย มันจะวิเคราะห์จากรูปหรือวิเคราะห์จากข้อมูลที่เราใส่ไว้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันจะจัดหมวดหมู่มาให้เสร็จเรียบร้อยเลย เราก็ดูสักหน่อยหนึ่งครับ บางทีมันอาจจะมีผิดพลาดได้แต่นานๆถึงจะเจอสักทีหนึ่งว่ามันพลาดนะครับ อันนี้มันก็ใส่หมวดหมู่อาหารเป็นไฟล์ประเภทภาพถ่ายนะครับ เราก็โอเค ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยนึงนะครับ พอเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีชุด keyword ที่เราใส่ฝังเอาไว้นะครับ มันก็ขึ้นมาปุ๊บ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 ทีเนี้ยใน Adobe Stock เนี่ยมันจะมีพิเศษนิดนึงนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ เอา keyword ที่เราคิดว่าเกี่ยวข้องที่สุดนะครับ ที่คิดว่ามันตรงกับภาพเราที่สุด หรือว่า keyword ที่เราต้องการเน้นขายที่สุดเนี่ยสามารถเอาขึ้นมาเรียงลำดับไว้ 1 2 3 4 5เนี่ยเรียงได้นะครับ คือโดยคลิกตรงเนี้ยสมมติเราต้องการเอาคำว่า cheeseburger ขึ้นมานะครับ ก็คลิกตรงนี้ cheeseburger ก็จะวิ่งขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ต้องการเอาคำว่าแซนด์วิชอะไรเงี้ยสมมตินะครับ ก็ คลิกปั๊บมันก็จะวิ่งขึ้นมาอยู่ข้างบน คือ Adobe Stock จะให้ความสำคัญกับ keyword ที่อยู่ลำดับแรกๆนะครับ แต่อันนี้จากข้อมูลที่มีอยู่นะครับ หมายถึงว่าถ้าเรา ใส่ keyword ไม่ถึง 50 คำเนี่ย เราจะต้องเรียงถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือเรียง 1 ไปเรื่อยๆ เรียงสัก 5 อันดับที่เหลือก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ keyword มาครบ 50 คำนะครับ เท่าที่ทราบก็คือระบบของ Adobe Stock จะให้ความสำคัญน้ำหนักเท่าๆกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ไม่ถึง 50 ก็เรียงใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าใส่ถึง 50 คำก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ในส่วนตัวผมเองในส่วนใหญ่ผมก็พยายามใส่จนถึง 50 คำนะครับ ผมก็หามาใส่ 50 คำนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับการเรียงนี้เท่าไหร่นะครับ อย่าลืมนะใครที่ใส่มาไม่ครบ 50 คำก็ถ้ามีเวลาก็เรียงสักหน่อย แต่ว่าถ้าเราไม่มีเวลาหรือเราไม่แน่ใจนะครับว่า เราควรจะเรียงหรือไม่เรียงก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ก็สุดท้าย ก็มีบางคนบอกว่ามันก็ไม่ได้มีผลมากมายเท่าไหร่ อันนี้ก็แต่ว่าตามสูตรก็ครู เรียงตามที่เขาอยากให้ทำนั่นแหละครับ โอเคพอเสร็จแล้วเราทำแบบนี้นะครับ เราเรียงเสร็จเราเรียงขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้ลองเรียงดูนะครับฟาสต์ฟู้ดเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกตรงนี้ครับ ส่ง 1 ไฟล์นะครับคือเราไฟล์เดียวก่อนเราก็ submit มันก็พอเราคลิกส่ง 1 ไฟล์มันก็จะมาขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ติ๊กถูก แล้วเราก็คลิกส่งอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ มันก็จะ ไปอยู่ในช่องอยู่ระหว่างการตรวจสอบหรือว่า pending review นะครับ ก็รอการตรวจก็ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งแล้วแต่นะครับ ก็บวกลบบางวันบางทีก็ 3 วันบางทีก็ 5 วันบางทีก็ 7 วันบางทีก็ 10 วันก็แล้วแต่ครับ แต่ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับ ทีนี้ เรื่องกรอกแบบฟอร์มภาษีที่มันขึ้นเตือนมานะครับ ถ้าใครพร้อมมีเอกสารพร้อมอยากกรอกก็กรอกเลยครับ ก็เลือกฟอร์ม W8BEN ตามปกตินะครับ W-8BEN นะครับ ก็ใช้สำหรับคนไทยนะครับ ก็ไปกรอกเสียให้เรียบร้อยก็ได้ หรือ ถ้ายังไม่มีเวลาก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ค่อยกรอกทีเดียวตอนที่ใกล้จะเบิกก็ได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการ สมัคร เว็บ Adobe Stock ก็ไม่ยากครับ มีเท่านี้นะครับ ก็ลองสมัครกันดูนะครับ รับรองได้ว่าเว็บนี้ก็เป็นหนึ่งในเว็บที่ ถ้าภาพของเราอยู่ในคุณภาพ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ แล้วก็เนื้อหาของเราดีเป็นเว็บที่จะสามารถทำเงินให้เราได้เป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ